ครับผมพี่น้องครับทุกท่านกำลังอยู่กับทีมงานอีสานบ้านเพียงพี่น้องฟิชชิ่งทิติมาแล้วอันนี้ขอโทษได้อายเด้ออันนี้ก็ซุปเปอร์ชาร์ตพี่น้องผมเป็นเพจติดตามเลยนะครับเด้อไอ้นายาเพิ่น
ครับผม
เป็นเทรดเตอร์ของบริษัทซุปเปอร์ชาร์ตเนาะครับเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นนาแบง ปลาย่านพี่น้องย่านเกินบ่ทันเห็นจักตัวจังนี่ปลามันย่านหลาย เอานายาหันหน้ารอๆมาเบิ่งดูครับ
แม่นๆบ่ครับ สวัสดีครับผม
ครับกับนายาเฮาเนาะครับเนาะ FC สมาชิกมาตาดนตาดีพี่น้องผม
FC ครับผม FC
มาเล่นนำแต่ตี 4ตามที่คลิปลงไปก่อนหน้านี้มาเซอร์ไพรส์แบบตั้งตัวบ่ติดไผละสิกล้าออกมาหาคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ คนมาหากันอยู่กลางทงบ่เคยพ้อหน้ากันมาหากันอยู่กลางทงตี 4 ครึ่ง แม่นไผไผกะแล่นตัวพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดพี่น้องผมเอ้า ให้เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องผมสวัสดีครับ ดีใจปลาบปลื้มเป็นอย่างจริงพี่น้องที่ได้มาอ้ายเพิ่นพามาล่องเรือเนาะครับเนาะครับน้าแบงค์เพิ่น สายล่าปลาตัวยงเป็นเทรดเตอร์เบ็ดอุปกรณ์ตกปลาทุกอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ตามได้เด้อครับเด้อที่ YouTube ช่อง นายากบปีศาจ
ครับกบ ครับผมกบยางปีศาจ
นายากบยางปีศาจเนาะครับเนาะลองเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นเด้อครับเด้อ น้าแบงค์มี YouTube ไอ้เปิดบ่
บ่ครับผม
บ่ได้เปิดเนาะครับเนาะก็คือเป็นทีมงานเดียวกันกับของนายาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ทีมงานแล้วก็เป็น
นั่นพิงให้มานะ
อุปกรณ์ตกปลาของซุปเปอร์ชาร์ตพี่น้องผมคือถามว่าตื่นเต้นเร้าใจบ่บ่มีตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลาดีอันนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกของทีมงานเฮาที่ได้ลงห้วยลงฮ่องแบบนี้พี่น้องเบิ่งเอานี่
ธรรมชาติสุดๆเลยนะ
ธรรมชาติเฮาล่องเรือมาประมาณจีนี่ประมาณ 4-5 กิโลเมตรได้แล้วพี่น้อง ความยาวบ่มีเว้าตรงๆเลย อันนี้เขาเอิ้นห้วยโพงเด้อพี่น้องเด้อเป็นโพงพี่น้องผม โพงส่วนพรานเลาะนัดกันไว้เดี๋ยวเฮากลับไปพ้อพรานเลาะ คลิปนี้บ่มีเฮ็ดสั้นๆจัก6 7 8นาทีเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกันเบิ่งความ บ่มีกะเกือบชั่วโมงแล้วล่ะที่เฮาลงเรือกันบ่ทันกัดจักตัวพี่น้องแต่ว่าถ่ายเอาบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งกันก่อนเพราะว่าอ้ายเรามาไกลมาแต่อุบลพี่น้องผมมาพ้อกันตี
ครับผม
4 ครึ่ง แล้วก็มากับทีมงานลาวเนาะครับเนาะ
ได้บ่ได้บ่ว่ากันครับเพราะว่าบรรยากาศต่างมา
ได้บ่ได้คือ
เล่นมาหามายามกัน
มาเล่นมาหามากินข้าวกันพี่น้องผม มากินข้าวป่านำกัน บ่ต้องห่วงพรานหลอกเอามองมาอยู่เนาะครับเนาะ ปุ่นโน้นสิได้บรรยากาศแนวนี้ถือใจบ่าวกายแห้งเด้นี่ สายมักปลา คือบ่าวมีเบิ่งแล้วเป็นตาเอาเฮาเป็นสัตว์สงวนเฮาบ่ล่าอยู่แล้วแต่ว่าบ่าวมีเบิ่งแล้วเป็นตามีอีเห็นมีจนฟ้อนมีสัตว์ป่าที่แบบ เฮาบ่ คาดบ่ถึงนะแม่พี่น้องอยู่นี่ มาล่องเรือเบิ่งแล้วบ่าวมีเบิ่งสถานการณ์เบิ่งจังซี่แล้วหนูบ่มีจักขวยพี่น้องก็แปลกใจอยู่ หนูบ่มีจักขวยเด้อครับเด้อ ครับก็ได้แต่หวังว่าสิมีจักโตแล้วเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกันสาธุสาธุเด้อนะแบ่ง นายาเอ้ย มันหมานมาไกลมาหาบ่าวมีมาถึงเที่ยหนึงแล้ว ก็ต้องให้มีแนวดีๆประสบความสำเร็จพี่น้องสาธุพี่น้องผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเด้อ เอา มารวมกันเพิ่นมาหาเฮาก็ต้อนรับครับสู่ดี ให้ดีแล้วพี่น้องผม หวยนี่อ้ายเพิ่นการันตีเพิ่นสิกลับมาอีกแน่นอนตอนน้ำขึ้นว่าซั่น
กับหน้าแล้งเจอกันครับ
กับหน้าแล้งเพิ่นว่าเจอกันแท้พี่น้องผม
เพราะว่าเย็นนี่น้ำเย็นหลาย
ครับ
ปลาบ่ทันกัดเบ็ดเลย น้ำเย็นหนาว
ครับ คันถ่ายทอดสดได้บ่มีถ่ายทอดสดแล้วสัญญาณบ่ดีพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งมุมที่สัญญาณดีๆว่ามีสิถ่ายทอดสดให้เบิ่งโอ้ยพูดคุยกันเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะเอา นี่ เป็นตาง่อยโตดโปดเตียดเปียดอยู่ดีแท้ดีบ่ว่าสิเป็นนกหนูปูปีกพี่น้องผมนี่ บรรยากาศนี่ก็ไผ่
ร่องรอยนะครับร่องรอยมัน ห้องเป็นหมองห้องมันเที่ยวมีหยังเที่ยว
นี่ โอ้ยเป็นตาโตดโปดเตียดเปียดหมูป่าเก้งกวางฟ้านพี่น้องผม พี่น้องว่าสิมีบ่นี่ หมูป่า กวางฟ้านเฮ้ยสิมีเสียมีแฉอยู่บ่อ้ายเอ้ย
มาสร้างว่าเขียน
<laughs> ปากว่ามีนี่มันบ่ดีอีหลีเด้ว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขนาดพ้อกันทีแรกก็ยังเว้าไปทั่วอยู่
มันแม่นอีหลี มันแม่นอีหลีบ่บ่มีว่าบ้าว่าบ่มีบ่หมานว่า เขาว่านะ
โอ้ยอย่าว่า
ได้ยินเขาเจ้าว่ามา
ก็เบิ่งเอาเดี๋ยวก็เบิ่งผู้เที่ยวเพิ่นไปเพิ่นสิบ่ผ่านนะว่ามีก็บ่อยากเว้าคำนี้ขึ้นมาเองดอกพี่น้องผมให้เพิ่นเว้าเอง ว่ามีคนบ่หมาน
เออได้ยินว่าซั่นได้ยินอยู่ได้ใด
ก็จริงๆเจ้าเอาคนลงเลียนำผิดลำตัวบ่ไอ้นะยา เอาคนลงเลียนำผิดแล้วผิดคนแล้วคันเป็นพานเลาะนี่อาจสิเป็นอีกแนวหนึ่ง ห้อมสิโทษกันแล้วพี่น้องผมมาไกลมาไกล <laughs> ห้อมสิตาใส่กันแล้ว
โอ้ยลืมคิดพ้อคำนี้คักเด้อ
เอาพี่น้องผมบ่ว่าจะเป็นฟางนกหนูปูปีกเนาะพี่น้องเนาะเป็นกอไผ่แนวนี้
รบกวนแนวเด้อ
มันต้องมีแหละ ครับผม
รบกวนกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวมีเพิ่นเพราะว่าก็
ครับครับ
ยอมรับว่าการตอบรับดียอมรับ
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ผมก็บ่ได้หวังว่าสิมาเอาปลาได้อยากพาบ่าวมีเพิ่นมากินบรรยากาศมาเบิ่งว่าพายเรือในห้วยนี่
ครับ ครับ ครับ
เห็นธรรมชาติสุดๆนะครับนี่
ครับ
แต่ว่าคันมีโตกัดนี่บ่ พลาดนะครับผมบอกเลยว่าเย็นนี่น้ำมันเย็นหลายเนาะ
ครับผม ครับเบิ่งเป็นมืออาชีพอีหลีเด้พี่น้องพายเรือด้วยอันถังน้ำมันปาดเครื่องบ่มีซ่อมทุกอิริยาบถของเพิ่นเด้
ของแท้เลยนะ
บริษัทนี่ก็ย้อนคันแม่นบ่มีก็จ้างนี่พี่น้องไปทุกหมายสู่ทุกหมายซุปเปอร์ชาติถือว่าท่านจ้างถือคนครับพี่น้องผม ทีมงานเพิ่นแข็งแกร่งแฮงนี่แต่ว่ามีที่แรกหาวแล้วหาวอีกเด้ บาดนี้มาคิดเบิ่งเจ้าหนึ่งเพิ่นมาตั้งไกลแล้วเพิ่นตั้งใจมาหาแล้วเพิ่นตั้งใจอยากแสดงให้เห็นถึงพลังบางอย่างบางสิ่งนี่เขาต้องยอมรับพี่น้อง สุดยอดแต่ว่าด้วยความคำว่าบ่าวมีคนบ่หมานี่เพิ่นไปเอามาแต่ไสบ่าวมีบ่ฮู้เด้อครับ <laughs> บ่าวมีก็ได้แต่น้อมรับคำ ชมจากหัวใจเพิ่นนั่นล่ะ
ซาได้ยินมาเด้เขาว่ามา
ตีมาประมาณ5 กิโลเมตรพี่น้องพายเรือมาตีไปประมาณ 300-400 เที่ยแล้วยังนิ่งๆอยู่กะ
นิ่งข้าลาดเรื่องนี้ครับ
ฉายานี่บ่ได้มาเพราะโศกซอยเด้อดาแบงเด้อ
แม่นครับผม
เอาเกินได้พี่น้อง
ผมพ่อเขาว่านะ
<laughs> ได้ยินข่าวมาว่าบ่าวมีคนบ่หมานว่าซั่น นั่งเรือไปนำกัน
คันว่าใส่
มีความสุขทางใจพี่น้องผมไปนำกันเรื่อยๆ
คันว่าพานทื่อไว้ใส่เอียนน้ำหัวว่าจนบ่หมานว่าซั่นได้ยินว่าซั่นเด้
ครับ ครับ
เออ แม่นอีหลี
โอ้ยผ่านทื่อก็บอกไปจังซั่นล่ะ
คิดฮอดพานทื่ออยู่เด้อ
ครับเอาผ่านทื่อคันเบิ่งอยู่ก็เบิ่งตลอดล่ะครับอุ้ยเลียเพิ่น
ฝากถึงพานทื่อไว้ในเด้อกับอัน บ่าวเกาหลีเฮาโอ้ยจะมันคิดฮอดมาจะเห็นหน้าเพิ่น
บ่าวเกาหลีก็เบิ่งอยู่คันบ่าวเกาหลีเบิ่งฟ้าวมาเด้อทีมงานเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นแน่นขึ้นพี่น้องให้การตอบรับอย่างดีเด้อ
แม่นครับผม
ต้องมาต้องมา
คิดฮอดอยู่เด้ขนาดบ่เคยเห็นหน้ากันยังคิดฮอดเอา
ครับ
มันอยากเว้าอยากจานะเพราะเราเป็นธรรมชาติดีผมก็มักนะ
ครับผม บ่าวเกาหลีบ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวแฮงถึงน้ำยาน้ำซ้ำนี่แล้วว่าซ้ำซิมว่าซั่นพี่น้องย่างลงย่อยๆตัวเพิ่น โอ้ นก
คันมันถือตัวใหญ่บ่ย้านเด้นี่
ครับ
ให้มันคลองคักๆเลยโทรเอิ้นบ่าวเกาหลีให้กลับมาพุ่นล่ะ
ขอให้กัดขอให้ตีครับ
บ่าวเกาหลีมาสิรอบ่าวเกาหลีลงน้ำนี่ มุดเอาปลา
ครับผม ครับผม เอาเฮาสิพักคลิปไว้จักคราวพี่น้องเพื่อ
ครับผม
เอาเดี๋ยวนี้ก็กินบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนพุ่นน่ะแบ่งจอดเบ้อสุยาเปื่อยๆพี่น้องผมอารมณ์ดีครับสายล่าปลาบ้าวมีก็เฮาก็เรียนรู้สภาพจิตใจเพิ่นเด้เป็นต้องเป็นคนที่ใจเย็นพอแล้วก็ บ้าวมีเบิ่งเดี๋ยวบ้าวมีมุดมัดแหมบ่ได้บ้าวมีมุดมัดใจฮ้อนพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนี่เสย เสยแล้วก็แบบ คือจังบ่เดือดบ่ร้อนบ่มีหยังเกิดขึ้นแหมพี่น้อง ก็เลยมาเรียนรู้ว่าเพิ่นของเพิ่นนี่คือได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าขอให้ได้มา ก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นกนะครับนี่ครับนกของขวัญ มันเจาะไม้ไผ่ครับ
เอ้า ว่ามันเสียงไม้ไผ่ลั่นบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับนกของขวัญครับเจาะไม้ไผ่
นกหัวขวนจ่อไม้ไผ่ซ้ำนี่เพิ่นก็ซ้อมออก
เดี๋ยวมันก็ฮ้องขันอีกครับ นั่น
โอ้เนี่ย
คันเกิดว่าเป็นไม้ไผ่ยังคือสิขันจังหวะไหลเดียวครับแม่นบ่ครับสังเกตบ่
โอ้แม่นๆครับแม่นๆๆเป็นเสียงนกจ่อไม้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ธรรมชาติสรรสร้างมา
เอ้า
ก็
ใส่บ่กู้จักเทื่อซั่นบ่ตุ่มปลาบาด นั่น
เซ่
ห้อยจนน้ำ
โอ้ตุ้มพี่น้อง
ตุ่มปลาครับ แปลว่าใส่ไว้นี่บ่ต่ำกว่า3เดือนตั้งแต่น้ำอยู่สูงพุ่น
ครับ
นี่จนว่าน้ำเขินแปลนี่แปลว่าต้อง 3เดือนขึ้นไป
ใส่ว่ามีซูมเข้ามาให้เบิ่งไกลๆดู นั่นพี่น้องตุ่ม
ตุ่มปลาน้อย
บ่เพิ่นบ่มากู้
บ่มากู้แปลว่า
เฮามีสิทธิ์เอาบ่นี่
มีสิทธิ์เอาได้เพราะว่ามันเหลือหลังเดียวแปลว่ากู้บ่เบิดหรือว่าหลงสิลืมสิไว้
อืม
เพราะว่ามันโดนคักแล้วนะครับคันใส่แบบนี้แปลว่าโดนคัก
เสียดาย ครับเสียดายเสียดายพี่น้องผม เสียดายเสียดาย น้ำอยู่นี่อย่าว่าตื้นๆนะพี่น้องเด้อเห็นจังซี่
4 เมตรครับ
การันตีเลยว่า 3-4 เมตรเป็นอย่างน้อยเนาะครับเนาะ
เห็น
โอ้ นกอีหลีนั่นแหละ โอ
สองตัว้รับกัน
สองตัว ครับกับพี่น้องเอาสดๆกันเห็นจวบ เพิ่นมาไกลปานนี้ก็เยอะเพิ่นได้ซากันเลยโถย หลุดปากเองเลยพี่น้องว่าคั่น กับบ่าวมีคนบ่หมานเนาะครับเนาะหลุดปากเองเลยครับ นี่เด้นี่ตุ่มใส่ปลาอีหยังคือสิเป็นตุ่มจังซี่
ที่เป็นพวกปลาน้อยครับปลาขาวปลา
อ๋อแม่นบ่ครับเป็นตุ่มพี่น้องผม
นี่ โดนแล้วล่ะ
เพิ่นว่าไอ้บ่าวยานายยาเพิ่นว่าเอาได้เด้นี่
เพราะมันโดนแฮง
มันโดนแห้งก็คือเพิ่นบ่มาเก็บแล้วแม่นบ่ครับ
เพราะใส่ตั้งแต่น้ำท่วมคิดว่าจนน้ำเขินบ่เห็นเลย
ครับ
แต่ปกติแล้วตัวนี้มันต้องจมน้ำไปเลย
อ๋อ ครับผม นายยาเพิ่นว่าตามที่ประสบการณ์ไปหาปลาดูๆนี่มองหนูอยู่ว่าซั่น
แม่นครับ
เฮ้ยมีฮอดกองเขา แม่นบ่นั่น
บ่แม่น บ่แม่นครับ
โอ้บ่แม่นว่าแม่นกองเขาก็
บ่แม่นครับบ่แม่น
พายเรือยิงเท่านั้นนะเนี่ย
บ่แม่นครับมันอยู่ในหลืบ
นี่พี่น้องผมนี่ โอ้มันก็เหมาะอีหลีดีเนาะพี่น้องเนาะ
ห่วยเว้าบ่ทันขาดคำกองข้าวเก่าครับบ่าวมี
แม่นอยู่บ่เย็นโอ้ยกองเขาอีหลีพี่น้อง
นั่นครับนั่นห้อยกองข้าว กองข้าวแต่โดนแล้วครับ
กองเขา
แต่ว่าหนูยังครับ หนูยังเพราะว่าหนูยังที่นั่นเห็นห้อยมันเที่ยว
ครับ
มันเที่ยวลงมายัง
มีกองเขาอยู่แสดงว่าคนที่คิดคือเฮาก็บ่อึดแล้วก็ลงมือไปเลย
ลงมือแล้วพายเรือยิงพร้อม
เป็นตาตัวใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะหนูห้วยนี่ว่ามีการันตีต้องตัวใหญ่ กินฮอดคนมึงเด้เนาะนายาเนาะ <laughs> ได้ข่าวว่าคันได้ 50,000 วิวขึ้นไปต่อคลิปนี้ บ่าวมีสิไปลงทุนเปิดคลิปอยู่พี่ภาษาบันไผว่าซั่น ก็บ่มีสิทธิ์ได้ไปเฮ็ดจังซั่นดอกพี่น้อง
รุ่นอยู่
บ่มีสิทธิ์ได้เฮ็ดจังซั่นดอกมันบ่ถึงจักเที่ยนั่นนะรุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็อยากเห็นบ่าวมีไปยามพี่ภาษากลางคืนก็ได้ ให้ไล่พี่น้องผม ได้จอดอยู่สิย้อนว่าปลาบ่อนอยู่หม้องนี้ ย้วยโลดบักใหญ่นึงขึ้นตกใจพี่น้องผม ปลากุ้มบ่อนปานแฉแจ้งหางเนาะครับเนาะ บาดเพิ่นเลยใส่วิธีจอดแล้วตีเบ็ดบ่าวมีก็บ่ฮู้ดอกว่าประสบการณ์บ่าวมีบ่มีเรื่องหมู่นี้ ฟังอย่างเดียวแล้วก็สังเกตอย่างเดียวพี่น้อง
จักแม่นหยัง
เกิดเรื่องระทึกใจขึ้นมาพี่น้องผม เกิดเรื่องระทึกใจขึ้นมาแล้ว
อืม
เกิดเรื่องระทึกใจพี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นอีหยัง เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นอีหยัง น้าแบงค์เจอ น้าแบงค์เจอสิ่งที่บ่น่าคาดคิด เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าเป็นอีหยัง เดี๋ยวเบิ่งนำกัน ตาย้าน
เอาเบิ่งดู
เพราะว่าเพิ่นตีเบ็ดลงอันหม่องปลายไผ่นั่น บาดมันก่อเบ็ดขึ้นมา มันเป็นหยังบ่ฮู้ เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย ย้านอยู่เด้ ตอนโชว์ขึ้นมาพี่น้องผม สร้างว่าแท้หั่นนี่
แม่นอันนั้นบ่ แม่นหาง
โอ้ย นะแบงค์เป็นผู้จับเบิ่งอะ เฮ้ย
ใบมันเกิดเป็นเหนียว
อิหยังนี่พี่น้อง
แม่น
ไม่ใส่ก็
<laughs> แนวใด
แม่นบ่อ้าย
บ่เหม็น แต่ว่า
คาวๆ บ่
คาวนิด
ๆ คาวนิดๆ
คาวบ่
ใส่อีหยัง ใส่บ่ ใส่ใหญ่เบิดสุดส่ำนี้บ่
แม่นครับ ดึงขึ้นก็ฟืดมาเลย
แม่นอยู่บ่ ใส่หมามันบ่น้อยปานนี้เด้
บ่ครับ บ่แม่นใส่หมานะ ใส่อีหลีครับ
คาวเลย
แต่ว่ามันใส่อีหยังนะ เพราะว่ามันบ่คาวคือสัตว์บก
ปลาเหรอ
มันบ่คาวคือสัตว์บก คันสัตว์บกนี่คาวมันจะกินได้
ปลาเนี่ย
นี่ครับ มัน
โอ้ย เอาพี่น้องเบิ่ง อ่ะ เฮ้ย อ้าย
เป็นเหนียวๆ นะ มันนั่น มันใส่แน่นอนเลย คันเป็นเดือนั่น มันใส่สิ่งมีชีวิตนะ
ใส่หมาบ่
บ่แม่นหมาครับ คันสัตว์บกนี่คาวกว่านี้ เหม็นกว่านี้ อันนี้บ่เหม็นเลย มันเป็นคาวคือสัตว์น้ำ เอาถิ่มไปได้ บ่ได้ ถิ่มแล้ว
ถิ่มเลยครับ ห่วย
แปลว่าหนึ่งหันของอันนี้เห็นบ่
ของ แม่น ของอันนี้แหละ มันสิเป็นโตอยู่เด้ อยู่ใต้นี่
มันต้องมีโต
มันต้องเป็นโตอยู่
มันตึกตึกซื่อๆ เด้ ตึกตึก แล้วก็ดึงหวีมาเลย พอพี่ จมลงหัวพี่เด้อไง
อีหยังครับพี่น้อง ก็บ่แม่นคนดอกเนาะครับเนาะ
บ่
โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ยพี่น้อง พ้ออีหยังที่มันตื่นเต้นระทึกสยองขวัญแนวนี้ บ่าวมีก็บ่มักปานใดเด้พี่น้อง โอ้ย สมว่ามาพ้อไส้เลยเว้ยเนาะ ไส้หยังก็ซ่างพี่น้อง คันยาวคันใหญ่ปานนี้
ยาวคันใหญ่
ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาพ้อไส้แล้ว เฮาก็โง่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
หลังจากที่เฮาเจอไส้นั่น อยู่ปลายไผ่นั่น เฮาจำเป็นต้องหนีพี่น้อง เพราะว่านายาเพิ่นก็บอกว่าบ่อยู่แล้วว่าซั่น จักสิแม่นไส้หยังล่ะนะพี่น้อง แต่ว่าไส้อีหลีอยู่ เพิ่นลงทุนดมพร้อมทั้งสองคน บ่มีพอดมนำผู้ใดเด้ <laughs> เสียว่ามีว่าดมใส่จังเป็นใส่หยังไว้เนาะว่าบ่ดมเด็ดขาดพี่น้อง
พิสูจน์หลักฐานแล้วเนาะ
พิสูจน์หลักฐานครับโอ้ของจริง
ถึงร่องนึง
บ่กลัวไปนำบ่ดีแต่ว่าก็คือว่าแหละจักสิเอาไปหยังมันของบ่ของเฮา ครับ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 อีหยังอีหยัง
ปลาโดหน่อยปลาโดหน่อย
เอาปลาดูหน่อยอุ้ยตื่นเต้นเราใจเอาตักแบบไหนเดี๋ยวครั้งแรกในชีวิตหาเอ้ย
ถือเสย
โอ้สิรุดมือ พี่น้องผม โอ้ยอยู่ครับ
อยู่ครับผม ได้เสย
โอ้ย
พี่ ปลาโดน ถือเสย
สาธุมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ได้เห็นแล้วบาด
ลูกมันตัวนี้
ลูกมันครับ
ห่วยตีเอาอีกไหมครับเฮ้ยมันบ่อยู่มันอยู่ซ้ำนี่มันแยกแล้ววะ
มันถิ่มแม่แล้วนี่
โอ้ที่แม่แล้วพี่น้อง
แม่มันสิอยู่แถวนี้ล่ะแต่ว่ามันสิถิ่มแม่แล้ว
โอ้ยได้ตัวพี่น้องผมเอ้ย
มาสร้างว่า
โอ้ยเหยียบเป็นบ้ามีดถือกล่องบ่ทันโอ้ยมา
เบิ่งว่าที่นี่
พี่น้อง
นี่ครับเอาเข้ามาเลยครับเอาเข้ามาเลย
อัน นี้คือได้แล้วแม่นบ่
แม่ครับผม
เว้ยพี่น้องผมปลาดูเอ้ย
เดี๋ยวมันสิปลดออกได้หอยปลาโดอยู่ในหั่น
ตาแดงจึ้ง
ปลดให้ปลาอยู่ในหั่น
โอ้ยมาเด้อขวัญเด้อพี่น้องผม มาจากอุบลได้แล้วพี่น้องว่ามีแฮงว่าสิฟ้าวอยู่ ได้อีหลีเอ้ย
นี่ครับนี่ครับ
นี่พี่น้องผม
คันมีตัวมันได้ดอกครับมันมีจังซี่ล่ะ
นี่ พี่น้องปลาดูของแท้ของแท้พี่น้องผม ทอดามผ้า
สิไปปิ้งสิออมก็เอาบ่เอาก็ปล่อย
โอ้เท่านั้นเองแม่นว่าครับชีวิตคนตกปลาจักแล้วมันก็สิบ่เอาอยู่บ่
แม่นครับ ถ้าว่ามีอยากได้ก็เอาครับ
คันไปฮอดพุ่นซะก่อนครับจังปล่อย
นี่นะ
ไปฮอดหมองเฮาขึ้นซะก่อนจังปล่อยขี้ไล่มีแนวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ไหมเอา
นั่น ถือจนได้ว่าตัว
เอ้ย เอ้ยพี่น้อง
เป็นบ่
โอ้พี่น้องผม
ตกจุ่มมันเอาเลยไหมครับมันดูดเอาเลย
โอ
ไอ้บ่รุ่นว่าเห็นเป็นปลาสูตรเด้หั่นแดง
้
มันกวดนะ
ได้ผลพี่น้องผมในที่สุดขากลับ
เอ้าเสือกเลยครับเชือกเลย
ได้พี่น้องผม
นั่นเลย
มักเป็นนอแนวจังซี่
อยู่หมองนี่ไม้นี่เด้พี่น้องตีมาอยู่หุ่มใหม่เพิ่นก็สิยิงอาจสิตัวซ้ำนี่บ่มายิงเด้อตัวซ้ำนี่แหม เสียลูกปืนที่มันซื้อ
เดี๋ยวได้ทำแม่งเดี๋ยวได้เดี๋ยว
เอาพี่น้องผม โอเคละ เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยดึงไว้คักนาสิปล่อยเหรียญจักชั่วโมงหนึงเนาะครับเนาะ
บ่ทันเด้อครับบ่ทันเข้ามาเด้อ ค่อยๆ
ครับเสียกเบ็ดเพียกเพิ่นพี่น้องนี่เสียกเบ็ดเพียกเพิ่น เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอ้ยมีอีกจักตัวเนี่ยพี่น้องผม เอาใกล้สิถึงจุดหมายแล้วพี่น้องผมนะแบ่งเพิ่นนำออกหนาเนาะพี่น้องเนาะ นะย่ากับบ่าวมีน้ำก้น ได้ปลาโดไปตัวหนึ่งก็คิดว่าสิปล่อยนั่นแหละพี่น้องคิดว่าสิปล่อยนั่นแหละ เพราะว่าสไตล์เพิ่นก็คือสิบ่เอาดอกเพิ่นว่าตัวน้อย ก็ร่วมใจกันว่าปล่อยก็ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ
มันตายก็จะไปปิ้ง
ครับแต่ห้วยปิ้งมันก็อิ่มหนึ่งผุนละทางอิ่ม
อิ่มแล้ว
ก็บ่ได้ว่า เลยตวนมัน
นี่ไปปิ้งเลย
เอาลงน้ำจักหน่อยก่อนอ๋อพี่น้องผมพุ่นนะ
เออนั่นครับ ระวังแน่โทรศัพท์
ครับ ตกน้ำไปนี่
หมดน้ำเลยก็ได้ด้วย
<laughs> บ่ได้มุดเอาเดือก
หมดแล้วนี่
พี่น้อง ปลาโดที่เห็นกันชัดๆมันก็ความรู้สึกตื่นเต้นพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งห้วยที่ละนี่ เบิ่งห้วยเนาะครับเนาะบาทเท่ากับมากับบรรยากาศแนวนี้บาทนี่พี่น้องเบิ่งเอา ทางนี้กัน แบ่งเนาะครับเนาะพายเรือนำกลมา แล้วก็ไป กะ โอ้ ก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามกันมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะขอบคุณนายยา กบยางปีศาจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็น้าแบงที่พามาเอาบรรยากาศแนวนี้แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่เฮาได้เห็นตัวหนึ่งพี่น้องถึงมันสิว่าตัวเป็นกิโล2กิโลแต่ว่าก็เป็นปลาโดแล้วก็ติดเบ็ดให้เบิ่งกันเห็น ตื่นเต้นประทับใจพี่น้องผมหวังว่าพี่น้องคือสิบ่เบื่อบ่ใดกันเนาะครับเนาะแค่ซึมซับบรรยากาศได้ ต้องมาเห็นนำกันพี่น้องผมเห็นสถานที่จริง แล้วพี่น้องสิบอกว่ามันสุดยอดไหมครับ คือบ่มีบอกได้เลยว่าบรรยากาศมันสุดยอดอีหลี อ้าวตีทรงถ่ายเนาะพี่น้องเนาะตีทรงถ่ายอยู่หน้าสะพานทางมาเฮา ก็สิได้เขา แค่เขาได้เฮาละบาดนี่ ไปผจญภัยกันมา 4-5 โล ก็ได้แต่หวังว่าสิถืออกถือใจพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ FC สมาชิกเฮาอุตส่าห์ดันด้นมาเรียนนำตั้งไกลเพิ่นพ้อไม้ในคลิป แล้วเพิ่นก็ว่าไม้นี่ต้องมีปลาว่าซั่นเพิ่นเดาถืออีหลีเด้ แต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่บ่มีบ่ฮู้ที่แน่ๆได้ปลาโดน่ะนะ ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าคลิปหน้า ก็ สิดียิ่งขึ้นก็นี่ล่ะเนาะนายาเนาะ
แม่นครับผมเพราะว่าตอนนี้อากาศบ่ให้
เพราะว่า ตอนนี้อากาศบ่ให้แล้วว่า
น้ำเย็น
น้ำมันเย็นว่าซั่นนี่น้ำมันเย็นพี่น้องน้ำมันเย็น ก็ เอาไปฮอดฟังแล้วก็ปิดคลิปกันเท่าละครับผม พี่น้องผมเขาฟังกันโดยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะมีแนวให้พี่น้องได้เห็นกันอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้แต่ว่าก็สิปล่อยนั่นล่ะพี่น้อง คือจังไดปล่อยหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเสีย
ครับคันมันได้จัก 2-3 ตัวบ้ามีบ่ปล่อยแล้วนี่ตัวนี้ก็ ต้มป่นปลาโดบ่เคยพอนะพี่น้อง
ไม่หักมันนะ
ครับ นะ ขึ้นฟังก่อนพี่น้องผม ครับขึ้นฟังโดยสวัสดิภาพพี่น้องผมกับสายน้ำสายนี้ลำโพงเนาะพี่น้องเนาะห้วยลำโพง บักใหญ่บักกว้าง ถามว่าได้ตัวบ่ต้องได้พี่น้องผมน้อยใหญ่กะเป็นตัวเป็นแต้ม
บ่มีอะ
ครับปล่อยที่ไรผมสิถ่ายให้
บ่ปล่อยเลย ปล่อยเลยเดี๋ยวค่อยๆปล่อยเลย
อ้ายนั่นละปล่อยอ้ายเป็นผู้มาเป็นผู้ใดมันบ่เป็นหยังเอา
นี่ครับปลาโด
ปล่อยซ่าๆเบิ่งเด้อครับเด้อเอาเว้าหยังก็เว้าหยังก็เพิ่นก็เว้าไปถือว่าโชคดีที่ปลาตัวนี้เว้าซื่อๆซะ
แม่
คันใหญ่กว่านี่จักหน่อยว่ามีบ่เอาไว้เด้นี่
เอาไว้ถ้ามันใหญ่กว่านี้ครับผม
ครับ ครับ
เพราะว่า
เอา
คือว่าจะได้ใหญ่กว่านี้แน่นอนปลาตัวนี้ครับ
บ่มีแนวมากล้ากินมันหรอกนะครับเนาะ
บ่มีครับผม นี่ครับปลาโด ในที่สุดก็ตามหาเธอจนเจอครับผม
ครับผม
หาเพิ่นจนเจอละ
ครับ
จังได้
สุดยอด
มี
ห้วยนี่ถือว่าได้ตัว
โอกาสได้เจอกันอีกแท้
ครับผม
ไปแล้วครับเด้อ
เอาไปพี่น้อง
ซื่น
ไปแล้ว โอ้ย เห็นเลิก เอา ขอบคุณนายย่าหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณนาแบงค์หลายๆนำเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม เป็นจังได๋จุใจบ่พี่น้อง อย่างน้อยๆก็ได้ตัว ตื่นเต้นที่เพิ่นมาเล่นนำ แล้วก็กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมขัน อีหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ บ่มีก็บอกบ่ถืก เอา ฮักแพงเสมอ ฮักแพงเสมอมั่นเสมอมันคือเก่าพี่น้องผม อย่าถิ่มอย่าปาอย่าละแรงกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับผม